ไปดูกันที่จังหวัดสกลนครกันบ้างค่ะ จังหวัดสกลนคร Kick Off มอบโฉนดต้นไม้ต้นยางพาราให้แก่เกษตรกร โดยสามารถใช้เป็นหลักประกันในระบบสินเชื่อค่ะ สร้างมูลค่าเพิ่มในที่ดิน เสริมสร้างรายได้ด้านเศรษฐกิจการเกษตร มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกรไทยค่ะ นายชูศักดิ์รู้ยิ่งค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน Kick Off การมอบโฉนดต้นไม้ และโฉนดต้นยางพารา ให้แก่เกษตรกรจังหวัดสกลนคร แบ่งเป็นโฉนดต้นไม้จำนวน 30 รายค่ะ ต้นโฉนดต้นยางพาราจำนวน 80 ราย แล้วก็มอบต้นกล้าพันไม้มีค่าให้แก่เกษตรกรอีก 1,000 ต้นกล้า ณ หอประชุมองค์การบริหารตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีนายสมศักดิ์แป้นถนอมปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกลนคร ขออภัยค่ะ นายพงศักดิ์ธรรมวิสุทธิ์ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร นางสาวสุภาวดีตระกูลสอนศูนย์ นายกองค์การบริหารตำบลสวนดงมะไฟ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดสกลนคร ผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดสกลนคร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี เพื่อพบปะเกษตรกรและเยี่ยมชมนิทรรศการองค์ความรู้ด้านการเกษตร
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาสนับสนุนและแก้ไขปัญหาด้านต่างๆให้แก่เกษตรกร ตลอดจนการยกระดับการบริการและการบริหารจัดการทรัพยากรในระบบการเกษตรให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับนโยบายโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพารา มีความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพต้นไม้และต้นยางพาราให้เป็นสินทรัพย์หรือทุน สามารถใช้เป็นหลักประกันในระบบสินเชื่อ สร้างมูลค่าเพิ่มในที่ดิน และเสริมสร้างรายได้ด้านเศรษฐกิจการเกษตร ตลอดจนการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับ